พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าเผ็ดคักหลาย
บ่ไปคักเลย
โอ้ เพื่อเราประจำเนาะ
สิ้นแบบนี้
ไปละจามเพ่งเพ่งพี่น้อง
คั่วจนแห้ง
ต่อไปต้องใช้ขาตั้งกล้องตั้งนะเนี่ย โอ้ย
โอ้ยถึงเลยเนี่ย
โอเค ก่อนกินต้องล้างมือนะเด็กดี <laughs> ต้องล้างมือนะเด็กดี ก่อนกิน
เนี่ยเจ้าก็ไปกู้ของเจ้า
โอ้ย มาจับขู่
อืม อ๋อ บ่เผ็ดหลายได้ด่างเด้อ
จ้า
แซวมา
คั่วกลิ้งธรรมดาเนี่ยบ่เผ็ดหลาย
อืมอืมอืม
กินก็ทำ
เอาแบบ
อืม
เจ๊ๆก็ได้
ลูกไปทอดอยู่แม่นบอก
นี่ยังนะโอ้อันนั้นกับ
เพราะ ก็ต้องคั่ว
นายกันคือกันด้วยนะ เพื่อนเหเทวดาคนออกมา
โอ้ยแพ้วมันไปเบิดขายละเด้
อ่า สวัสดีครับคุณต้อชิม channel YouTube ครับพี่น้องมื่อนี้
ขายทั้งเป็ด
ไข่ดาวไหมคะ
สิกิน คั่วกลิ้งรวมนะฮะกับคุณหนูดักนะฮะ
ขายแล้วอีกนะ
อืม
ไม่หมดค่ะ
กิ้งรวม
ขายแล้วอีกเอาได้หลายก่อน ของบ่มากก็ขายเลย
สิกินคั่วกลิ้งรวม มันก็สิเผ็ดคือเก่าตัวเนาะคั่วกลิ้งเนาะ
จ้า เพราะว่าเมนูใต้
แดกว่ากินอะไรเนี่ย
คั่วก็ได้เนาะ ถ้าเบิ่ง
ไก่บอก ไก่ขายไม่ในห้อง
เตรียมเครื่องนะพี่น้องนะ
นี่บอกก็ต้มแล้ว
เออนั่นแหละมันเหลือเลยเหลือในหนึ่งยังไม่เวลาเสร็จของเรา
ของเราประมาณรุ่นเดียวกันก็แพ้ว
อยู่บ้านรุ่นเดียวกัน
คั่วกลิ้งรวมมีหมูมีหมึก แม่นบ่
จ้ะเอาไข่ดาวไปนั่นน่ะ
ไข่ดาวนำ นะฮะ หมูหมึกคั่วกลิ้งรวม ไข่ดาวนำ
ก็ได้หนู
ไข่ดาวก่อนเนาะ
อ่า พวกกิ้งนี่ไม่ได้ใช้น้ำมันเลย
บ่อ๋อ คั่วกลิ้งนี่จะไม่ได้ใช้น้ำมันนะพี่น้อง หอมฉุนจางหอมหอม อืม มา นี่เหนือร่มเหรอวะ
ใส่ลง
จะสุกมากนะไม่สุกมากเลย
มาก
จ้ะ โอเค
โอ้ตอนนี้เป็นเราว่าไปส่งหอนเฮือน
แหม เริ่มแล้วคั่วกลิ้งแล้วนะ
ไปส่งหอนเฮือน
บอกอ๋อสมัครเป็นออเดอร์เนาะ
เด้อหุ่นส่งหอนโค
โอ้บอกคุณได้ไปส่ง
ปล่อยกับ
เริ่มแล้วเด้อพี่น้องคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งใส่ พริกจากไหนก่อน
พริกใต้
พริกจากชุมพรนะฮะ
จากสุราษฎร์ค่ะ
จากสุราษฎร์นะฮะนี่เห็นไหม
แดง
เราจะกินอาหารอะไรที่มัน
เผ็ด
เผ็ดๆหน่อยนะฮะ
เอาจาดมันว่าจาดผัก
กับอาจารย์หักละ
พอดีนะ
เอาพอดีพอดี
เราพอดีกับเพชรจ้ะเรา
อืม ไฟนี่ปานกลางเนาะ
แห้งมาได้เลย
แห้งบ่ได้
เสียงมือให้แห้งก่อน
ปรุงนี่ปรุงยังรสดีกับไอ้
เคี่ยว
ซีอิ๊ว กับน้ำมันหอย
น้ำมันหอยแบบ เพราะว่ามันจะนัวอยู่ในพริกแกง
อ๋อ <laughs> มันนัวอยู่ในตัวมันแล้วนะฮะ
เอาเผ็ดอีกอยู่บัดนี้พอแล้วบ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าเผ็ดคักหลาย
เอาเผ็ดขาดบ่ ความรู้สึก
โอ้
เพื่อไปแห้งเลย
อืม เพื่อเราประจำเนาะ
เดี๋ยวสิ้นแบบนี้นะ
อืม <coughs> ไปประจำเพ่งเพ่งพี่น้อง
คั่วจนแห้ง
ต่อไปต้องใช้ขาตั้งกล้องตั้งนะเนี่ย โอ้ย
ได้กินได้เนี่ย พวกนี้เรากินก็ผักกับ
ว่า
กินก็ผักกับฝ่ายมันจะเข้ากันได้จะบ่เผ็ดเลย
อืม อ๋อ ที่คั่วแบบใต้แท้ๆมันบ่
ใช่เลย
เขาจะกินกับ ผักที่มีรสเฟื่อนเฟื่อนหรือฝาด
ฝา ผักกระโดน
เออผักกระโดนนั่นสิ
ชะอมนะ
ชะอมอย่างนี้นะ
แล้วก็ตัดยอดกอกนะต้นกอกนะ
อืมอ๋อ เห็นเฟื่อนๆบ่อืม
แต่กระถั่วฝักยาวบักเขือพวก
โอ้
จากเราจะเราก็เป็นกษัตริย์
นะ แกไปอยู่ใต้มานานนะ
19 ปี
19 ปีแล้วพี่น้องไปอยู่ใต้อะ
ก็ได้บอกกันไปอยู่ไป
เชฟเนี่ยเชฟหนูดักเนี่ยจะไปอยู่ใต้มา19 ปีนะฮะ
ก็เป็นวัดจะกินอันนี้ก็คือโล่งเลยเด้ง
เออ โล่งเลยพี่น้องโอ้ย
ใช่จะไปกับฉัน
โชว์เนี่ยโชว์เนี่ยโชว์ไก่เนี่ย โอ เค ที่เมือง
หน่อยนะมันมักสั่งเป็นก็
โอ
เมนูคั่วกลิ้งนะฮะคั่วกลิ้งนะครับ
้มันแสบมันบ่เนี่ย
มันก็
คั่วกลิ้งรวมนะฮะ
ข้าวเจ้าเนาะ
มันสิมี
มีหยังเนี่ยมั้ย
หมูฮะหมูแล้วก็
ร่วมอะไรของบ่ร่วมก็จะหมูสาม
หมึกนะฮะ นี่หมึก
หมูหมึก
คั่วกลิ้งสูตรแท้ๆของ
พริกแกงไต่มันบ่
พี่น้องไต้สุราษฎร์นะฮะ
ได้อีดีแห้งเผ็ดกว่านี้เด้อ
อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญจะมาชิม ถ้วยแรกนะฮะ
บ่ อยู่ในโลกเนี่ย
มีน้ำซุปให้นะฮะ เราว่าเราบ่ชิมเฮียนะ บ่น้องกินรสมันวังเดียว
ชิมแล้วโลด
น้ำซุปหนึ่งถ้วยเด้อพี่น้องเลยนี่ผมสั่งเป็นคั่วกลิ้งรวมนะฮะ
โอ้คุณน้ำซุปน้ำ
มันคือมันแห้งห่อนก็เผ็ดตามกันได้บาทครับ
มาแล้วพี่น้องมาเลยบาทนี่
สานี่หน้าสิแตกปูดปูด
<laughs> จามฟิงฟิงอ่ะ
หน้าสิปูดออก
มันแบบว่ามัน
จามฟิงฟิงเลยมั้งหันนะ
แล้วกูแล้วมันบ่
กูเร็วเร็วจนไปหิว
ก่อนกินต้องล้างมือนะเด็กดี
ลงไปคือมาหมด
<laughs> ต้องล้างมือนะเด็กดี ก่อนกิน
เนี่ยเจ้าก็ไปกูของเจ้า
โอ้ย มาจับปลูก ไอ้แต่มาจับปลูกก้อนเลย
ได้ได้
มาจับปลูกในต้นไว้มาต้องมาแป้ง
จะมาไปทำกล้วยเจ้าอะไรมาเนี่ย
หมึก
กล้วย
เด็กไข่เข้มได้กลุ่มนี้เออมาขายในหัน
ใช่ยังก่อน
บอกแล้วมาไทยว่ะ
ถุงมันบดตัวเสียเอาเท้ามืออื่นเลยเป็นผู้มาหลอกขาย
คือหากะเพราอันไข่เยี่ยวมามาผัด
คือ
เอาอยู่บ่
เออนั่นน่ะนะ
มันเป็นไข่เค็มเด้
ว่าไปซื้อไข่เยี่ยวมา
เออเดี๋ยวสู้กิน
เป็นไงเนาะ
นี่
ไก่ย่อมฮะ
แซ่บเด้อ
มา
มันเบิดนั่นหนึ่งหันแล้วก็ไปรอขาย10 ถุงนะตัวจิ้ม
แต่ว่าของไทยตามหาที่
เพราะวานแพ้วานพอได้กินบ่เค็ม
ไข่เค็มบ่
เออ
ใช่เข้มกับมี่นะพี่น้องครับ
เพื่อเอาไป 10 หน่วยหนึ่งหันเทิงไข่อ่ะนั่นไปรอขายเนี่ย ไอ้แล้ว
ไข่แดงดีด้วยเนาะเออแดงดี ยี่กลุ่มเอามาขาย
เอื้อนมาไปขายแล้วเราบ่ได้ขาย
เผ็ดเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วพี่น้อง เผ็ดเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วก็ หายใจสะดวกเลย ขี้มูกถังปูดเลยนะฮะ
ทางพูดเลย
น้ำซุป
เอาเพิ่นเหมือนเอาพักกอเหรอเพิ่นเหมือนบ่เอามือได้บ่ะ
ลืมน้ำซุปลืมนะบาทเนี่ย ปลาหมึก
เอาพักกอเหรอเพิ่นบ่เอามือ อยากจะมาเลยแบบ
แม่นกเกียงหมูแล้วเบิ่งอันกินเฮาแล้วว่าอัน เอ้า
ก็เอาหมูน้ำนะ
ลูกค้าข่อยตอนนั้นเพิ่นว่า
ก็เอาหมูน้ำนั่นน่ะ เป็นแมงบ้าน
แซ่บ
ก็เป็นอันนั้นเบิ่ง
เอ้ย
เผ็ดอีหลีเด้อว่าเผ็ดคักหรอกอันคนใต้อีหลีน่ะนะแบบค่อยๆตำเอาเองน่ะ แต่กินบ่ได้เลย
อัน เบิ่งเหงื่อเบิ่งเหงื่อพี่น้องย้อยลงดังปักปัก ก็ว่าพริกแกงใต้สุราษฎร์เนาะ
พริกแกงไตปลากับอันนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
แกงไตปลาอ่ะเดียวกันนะฮะ
ปลามีคนสั่งเลย
อืม
เป็นไงคนเก็บ
บอก
แดงสุดเลย
อืม
แม่ มึงจะไปลบกับเราในนั้นน่ะดังนี่สบาย
กินกับไข่เค็มนะพี่น้อง
ดังไม่ว่าแล้วแม่ก็ไปนี่ ฮะ กินระเบิดแล้วมึงบอกว่าหน่อยพูดมึงก็เฮ็ดให้หลายๆ หลายก็กินบ่เบิดหรอก ก็ยังว่านั่งกินน้ำจนกิน กินเบิด เบิดก็เอาไว้ในตู้